สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่เมืองเลย เดี๋ยวจะพาไปชม ดาวบนดินยามค่ำคืน ที่วนอุทยานภูบ่อบิดจังหวัดเลย หากเอ่ยถึงเมืองเลย หลายคนก็คงจะนึกถึงอากาศเย็นสบาย ภูเขาสลับซับซ้อน และธรรมชาติที่เงียบสงบ แต่ยังมีอีกหนึ่งความงดงามของเมืองเลย ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยสัมผัส นั่นก็คือการออกไปชมดาวบนดิน
คนเยอะไหมตอนเย็น
เยอะมาก
วันนี้เยอะไหม
วันนี้ยังไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่นะ ตรงจุดบริการ ของเจ้าหน้าที่หอบแล้ว เหนื่อยเลยขึ้นมาประมาณร้อยกว่าเมตร สูงชันมาก นี่วันนี้จะพาไป ขึ้นภูบ่อบิด ไปชมทะเล เขาเรียกว่าอะไรนะดาวบนดินปะ ดูสิ <laughs> สัปดาห์ที่ผ่านมาผมก็มานะ แต่มาเป็นช่วงเช้าตั้งแต่เช้ามืดเลย แต่วันนี้ผม มาเป็นเวลาห้าโมงเย็นห้าโมง ขณะนี้เวลา ห้าโมงยี่สิบนาที ดูสิว่าสี่สิบนาทีผมจะเดินถึงไหม ระยะทางเกือบ หนึ่งพัน เมตร ก็คือตีกลมๆอ่ะหนึ่งกิโล ว่าผมจะใช้เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้ ห้าโมงยี่สิบนาที ยังไม่ไปไหนเลยเริ่มหอบแล้ว เดินมาได้หนึ่งร้อยเมตร สูงชันเอาการอยู่เด้อ <laughs> สูงชันสูงชัน ดีที่มันเป็นบันได เนี่ยสมัยก่อนมันเป็น คอนกรีต เนี่ยเมื่อประมาณ แปดเก้าปีแล้วแหละมั้ง
ท่ามกลางความเงียบสงบของวนอุทยานภูบ่อบิด เพียงขับรถออกจากตัวเมืองไม่นาน ก็จะมาถึงภูบ่อบิด จุดเช็คอินที่ขึ้นชื่อเรื่องวิวสวย และเส้นทางเดินขึ้นไปชมธรรมชาติ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มักจะเดินขึ้นไปยามเช้า เพื่อชมทะเลหมอก แต่หากลองปรับเวลาให้สายขึ้นอีกนิดนึง รอจนท้องฟ้าเริ่มมืด คุณจะได้พบความสวยงามอีกแบบหนึ่ง แบบที่หลายคนไม่คาดคิด
ลงแล้วเหรอครับ เหนื่อยไหม เก่งจังเลย มากับพี่สาวเหรอ <laughs> ลงแล้วเหรอลูก ไม่เหนื่อย <laughs> ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย ไม่รู้จะว่ายังไงไม่เหนื่อย นี่ขนาดวิ่งวันหนึ่งแปดถึงสิบกิโลนะ ยังหอบเลย สู้ต่อ <laughs> นู่นภูเขาจะเป็น layer สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะไปดูดาวบนดิน คุณลุงน่าจะเจ็ดสิบขึ้น อายุน่าจะเจ็ดสิบ โอ้แข็งแรงมากเลย ลงแล้วเหรอครับ
อีกรอบหนึ่งครับ
อีกรอบหนึ่งโอ้ย ทางนี้ยังไม่ได้รอบเลยเหนื่อยแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ เหรอคะ
รีบ
เก่งมากเลยสวัสดีลูก เหนื่อยก็ต้องหยุดพัก นู่นขึ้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 นอย่างเดียวเลย แทบไม่มีทางลาดอ่ะมีแต่ขึ้นอย่างเดียว ขึ้นมาได้ก็ไม่น่าจะยังไม่ถึงครึ่งนะ เหงื่อพลักพลักเลย ฮะ นี่มาดู จุดชมวิวจุดแรก เราจะมองเห็นไกลๆนู่น ก็จะเป็นเมืองเลยเดี๋ยวจะซูมนิดนึงซูมนิดนึง ซูมให้ดูนิดนึง อ่า นี่ ซูมให้ดูได้หน่อยนึง นี่ก็คือ เมืองเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นยอดคราวนี้อีกน่าจะไม่ต่ำกว่าสี่ห้าร้อย เมตรแบบขึ้นสูงอย่างเดียว
สวัสดีค่ะเออวันนั้นก็เจอเนี่ยกู
ขึ้นไปอีก สูงลิบๆเลย สูงลิบลิ่วเลย โอ้โห ถ้าสุขภาพไม่ไม่ฟิตพอนี่ก็เหนื่อยนะถามว่าขึ้นได้ไหมมันก็ขึ้นได้อะ แต่ต้องพักบ่อย มันก็จะเหนื่อยมาก ทั้งเหนื่อยทั้งหอบ แต่คนที่ คนที่เคยขึ้นเขาก็ฝึก เวลาลงก็ สบายหน่อย แต่เวลาขึ้นเนี่ย ไม่ใช่สบายมันหนัก หนักตัวเอง ต้องแบกน้ำหนักเจ็ดสิบกว่ากิโลขึ้น น่าจะอีกสักสามร้อยเมตรไหม <laughs> ตรงน่าจะ ถึงตรง เคารพแล้วล่ะเถาวัลย์ใหญ่ ถ้าเรามองอยู่กล้องมันจะไม่สูงนะ แต่ ภาพจริงๆมันจะสูงมากเลย แล้วมันจะสูง ใกล้แล้ว ถึงที่เคารพแล้วนี่เถาวัลย์ใหญ่ ลงได้เลยลูก ตรงนี้เขาบอกว่าจะใหญ่แค่ไหนจะต้องก้มหัวให้ ใช่ไหม จะใหญ่แค่ไหนจะต้องก้มหัวให้ว่างั้น เถาคือเถาวัลย์ใหญ่ครับ นี่ ใหญ่แค่ไหนจะต้องก้มหัวให้ ไม่ก้มก็ปุ๊ เนี่ยเถาวัลย์ใหญ่มากเลย ถือว่าเป็น signature ก็ว่าได้นะตรงนี้ <laughs> นี่ไปตรงนี้ดีไหมลูก
ตรงนี้ถ้ำครับใช่แล้วก็จะไปทะลุข้างบน
ทำรอด
ยังไม่เคยเข้าไปนะครับ
ยัง พ่อก็ยังไม่เคย
ใช่ครับ
<laughs> เนี่ยตรงที่เห็นตรงนั้นเขาว่าใหญ่แค่ไหนก็ต้องก้มหัวให้ ใช่จริงๆเลย <laughs> ใหญ่แค่ไหนจะต้องก้มหัวให้ อ่ะไปอีกร้อยเมตร ถึงละ <laughs> เหงื่อแตก เหงื่อ เหงื่อไหลดีนะฟดๆเลย อุ้ยถึงแล้ว ถึงแล้วครับ สูงสุดของอุทยานอีกหน่อยนึง อีกสามเมตรถึง อีกสามเมตร ถึงแล้วครับ จุดสูงสุดของอุทยานวนอุทยานแห่งชาติภูบ่อบิด เดี๋ยวให้ชม เมืองเลย ขณะนี้เวลา ห้าโมง สี่สิบห้านาที สิบยี่สิบ ผมเดินยี่สิบห้านายี่สิบห้านาที
เมื่อพระอาทิตย์แสงสุดท้ายค่อยๆเลือนหาย เสียงผู้คนเบาบางลง เหลือเพียงสายลมเย็นพัดผ่านยอดไม้ เบื้องล่างค่อยๆทอแสงขึ้นทีละดวง จากบ้านเรือนในเมืองเลย แสงไฟสีทองเล็กๆนับร้อยนับพันดวงกระพริบไล่ตามแนวถนนและเรือนบ้าน และเมื่อมองจากมุมสูงของภูบ่อบิดภาพตรงหน้าก็คล้ายทุ่งดาวที่กำลังส่องแสงอยู่บนพื้นดิน จนหลายคนขนานนามว่าดาวบนดินแห่งเมืองเลยนั่งเพลินๆบนลานหิน ลมเย็นอ่อนๆ สายตาจับภาพแสงไฟไกลสุดสายตา หากโชคดีเป็นคืนฟ้าเปิด เงาของภูเขารอบเมืองจะทอดยาวเป็นชั้นๆ ท่ามกลางท้องฟ้าที่มีดาวระยิบพอสู้กับดาวจากพื้นดินด้านล่างได้อย่างไม่แพ้กันเลย กลายเป็นทัศนียภาพที่เงียบสงบแต่เต็มไปด้วยเสน่ห์และความโรแมนติกแบบเรียบง่าย การได้มาเยือนภูบ่อบิดยามค่ำคืน ไม่ใช่แค่การชมวิว แต่ยังเป็นการพักใจ ฟังเสียงลมแทนเสียงรถ ดูไฟเมืองแทนเสียงหน้าจอ และปล่อยให้ความเงียบคืนสู่พลังให้ร่างกายและหัวใจ หากคุณเป็นคนชอบบรรยากาศ เรียบง่ายชอบความสงบ ชอบความงามที่ไม่ต้องปรุงแต่ง ลองสักครั้ง พกเสื้อกันหนาวบางๆ กล้องถ่ายรูปดีๆ หรือแค่หัวใจที่พร้อม ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ แล้วขึ้นไปนั่งชม ดาวบนดิน จากภูบ่อบิดสักครั้ง คุณอาจจะตกหลุมรักเมืองเลยมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ